สวัสดีครับ ผมอยู่ที่เมือง Château d'Oex นะครับ เป็น เมืองบนเส้นทางของรถไฟ Goldenpass ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อันนี้ก็เป็นใจกลางเมืองนะครับ ลานโล่งต่างๆจะเป็นทำด้วยไม้แบบสวิสนะครับ เป็นหมู่บ้านแบบ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโบสถ์แซงต์ปีเตอร์นะครับ เป็นโบสถ์นิกายของอังกฤษนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมมาอยู่ที่ ในกลางเมืองที่สวิสนะครับ นี่นะครับ เป็นโบสถ์แล้วก็เดี๋ยวจะมา พามาดูในเมืองนะครับ ร้านก็จะขายของท้องถิ่นน่ารักน่ารักกันนะครับ หมู่บ้านเงียบ มากนะครับ แต่ก็มีของน่ารักน่ารักขายอยู่นะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้นะครับ สังเกตเป็นไม้กระดานไม่มีขานะครับ เป็นเก้าอี้ที่นั่งในเมืองนะครับ ก็จะเห็นทั่วไป แล้วก็มีร้านขายของ นะครับ อากาศกำลังดีนะครับ เจ็ดองศานะครับ เป็นภาพวาดศิลปะนะครับ มาดูแล้วก็มีแพะภูเขามีสัตว์ป่า ประจำท้องถิ่นของที่นี่นะครับ อันนี้เป็นถนนทางเดินในเมืองนะครับ มีรถเข้าผ่านมาได้ แต่ว่ารถจะใช้ความเร็วเยอะไม่ได้นะครับ มีร้านเคบับด้วยนะครับ ก็ถ้าหิวก็ สามารถซื้อเคบับที่นี่ได้นะครับ ราคาของเคบับก็จะอยู่ที่ ประมาณสิบฟรังนะครับ นะครับ คนไม่เยอะมากนะครับ <laughs> เหมือนแทบจะไม่มีคนเลย ผู้คนก็น่ารักนะครับ เขาก็ เดินมาทักทายสวัสดี แถบนี้พูดภาษาฝรั่งเศสกันนะครับ เขาก็มาพูดบงชูด้วยนะครับ หรือว่าก็มีคุณตาเขาก็มาทักทายนะครับ ถามว่า มาจากที่ไหนกัน ก็บอกว่ามาจากเมืองไทย เขาก็บอกว่า เออเนี่ย เขาก็พูดชื่อในหลวง องค์ก่อนของเรานะครับ ว่าชาวสวิสก็รู้จักกันดี สมัยก่อนคนไทยไม่เยอะมากนักนะครับ แล้วก็ เขาก็เล่าให้ฟังว่าพ่อของเขาเคยอยู่โรงเรียนเดียวกันกับ ในหลวงด้วยนะครับ ที่โลซานนะครับ ก็เขาก็บอกว่าเนี่ยขึ้นมาโบสถ์ ที่น่าเที่ยวก็คือเป็นโบสถ์ เอ่อ ใจกลางเมืองนะครับ เขาก็บอกว่าพ่อผมเดินเลยมาแล้วนะครับ ก็น่ารักดีนะครับ อัธยาศัยดี คนเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ พูดทักทายบงชูบงชูบงชูนะครับ เด็กๆก็ ผ่านไปนะครับ แล้วก็มาทักทาย ทางขึ้นไปนะครับ เลอตอมเดอชักแดงนะครับ ก็คือขึ้นจะขึ้นไปทางนี้นะครับ เรามีเวลา เที่ยวเมืองนี้ที่ชู ที่อยู่ที่ชั่วโมงหนึ่งนะครับ บ้านหลังสีเหลืองนะครับ ก็เป็น เออ ใจกลางเมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ไปที่โบสถ์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยดูกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ